หนูดูด้วยค่ะ
เฮ้ย ให้พ่อให้น้องเลือกก่อน
เอาพ่อหนูก็อยากเลือกเหมือนกันนะคะ
ถ้าเรื่องมากนะ และถ้ามากเรื่อง ออกไปรอข้างนอกเลยไป
ว้า
กินเยอะๆนะลูก อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ว้าว
เดินแล้วรู้สิ
ค่ะ หนูดูด้วยค่ะ
เฮ้ย ให้พ่อให้น้องเลือกก่อน
เอาพ่อหนูก็อยากเลือกเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้ เอางี้ไหมปิ่นมุก พ่อกับน้องจะสั่งมากิน2 คนและเหลือนั้นหนูค่อยกินนะลูกนะ
ทำไมหนูถึงไม่ได้กินล่ะคะ ทำไมน้องต้องได้ตลอดด้วย
อ้าว ก็น้องเป็นน้องไงเป็นพี่ก็ต้องรู้จักเสียสละสิ ถ้าเรื่องมากนะ และถ้ามากเรื่อง ออกไปรอข้างนอกเลยไป
หนูก็เป็นลูกเหมือนกันนะ ทำไมหนูถึงไม่ได้กินล่ะคะ
ไป ออกไปรอข้างนอกเลยไป เดี๋ยวก่อน เอาแมสไปด้วย เอาไอศครีมมาแล้วลูก
เย้เย้เย้
น่ากินไหมล
น่ากินูมากเลยค่ะ
ก
เย้เย้เย้ ว้าว
กินเยอะๆนะลูก เอาช้อนให้พ่อด้วย อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยอ่ะ
อิ่มจังเลยนะพ่อ เอ๊ะ ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ไม่แพงหรอกลูกสำหรับให้ลูกมีความสุข ไปออกไปข้างนอกกันเถอะ
ฮะ
จ่ายตังค์ อ้าวแล้วแม่ไงเป็นไงบ้างคุณ
โอ้ฉันได้เครื่องสำอางเยอะเลยคุณเดี๋ยวถึงบ้านฉันเล่าให้ฟังนะ
อ่ะถึงบ้านค่อยคุยกันก็แล้วกันนะ
แล้วคุณไปกินอะไรมาปิ่นมุกใบหยกลูกไปกินอะไรมาบ้าง
อ๋อก็กินสเวนเซ่นกันนะ
แต่หนูไม่ได้กินนะคะแม่
เอ้า คุณกินกันแค่สองคนเหรอแล้วปิ่นมุกล่ะ
<laughs> เออก็ปิดมุกเรื่องมากอ่ะผมก็เลยไม่ให้เขากินอ่ะ
พ่อเขาไล่หนูจากร้านด้วยค่ะแม่
ฮะอะไรนะนี่คุณถึงกับไล่ลูกออกจากร้านเลยเหรอ ไหนคุณบอกจะรักลูกให้เท่าๆกันไงแต่ดูคุณทำสิปิ่นมุกเขาจะเสียใจแค่ไหนไอติมเขาก็ไม่ได้กินแถมคุณยังไล่ลูกออกจากร้านอีกอ่ะ
เออผมอธิบายได้นะ
คุณนี่เป็นพ่อที่แย่มากคุณนี่เป็นพ่อที่แย่มากคุณนี่เป็นพ่อที่แย่มากแย่มาก
พ่อขอโทษนะลูกปิ่นมุก ที่พ่อทำเป็นเหมือนไม่รักลูกแต่จริงๆแล้วพ่อรักลูกนะ
คุณจะมาไม้ไหนอีกเนี่ย
Shut up Shut up your mouth Shut up จริงๆพ่อรักลูกนะ แต่พ่อชอบแสดงว่าพ่อรักลูกไม่เท่ากัน แต่ที่จริงแล้วพ่อรักหนู และก็รักใบหยกเท่าๆกันนะลูก ยกโทษให้พ่อได้ไหมปิ่นมุก
ค่ะ
แต่ต่อจากนี้พ่อขอสัญญา พ่อจะรักลูก รักใบหยก และก็รักแม่ของลูกเท่าๆกันเลย ปีใหม่พ่อจะกลับตัวเป็นคนใหม่แล้วลูก พ่อสัญญา
<laughs> ดีแล้วคุณ
พ่อคะหนูอยากกิน double cheeseburger ค่ะหนูขอ2 ชิ้นเลยได้ไหมคะ
ได้ลูกได้
พ่อคะ หนูก็อยากกิน double cheeseburger เหมือนกันนะคะ
มันแพง ให้พ่อกับน้องกินก็พอแล้วซื้อแค่2 ชิ้นก็พอ ของหนูน่ะ พ่อเตรียมไว้ให้แล้วบิ๊กเบอร์เกอร์เหมือนกันเอาไปกินซะ
แต่มันคนละอย่างกันเลยนะคะพ่อ อันนี้ขนม รสชาติคนละอย่างไม่เห็นเหมือนกันเลย
อืม
อืม
พ่อคะหนูอยากกิน double cheeseburger ค่ะ
ได้เลยลูก
ได้เหรอคะ แต่ว่ามันแพงนะคะ
มันไม่แพงหรอกลูก แพงแค่ไหนพ่อจะซื้อให้หนูนะจ๊ะ
หนูขอ2 ชิ้นเลยได้ไหมคะ
ได้ลูกได้
พ่อคะ หนูก็อยากกิน double cheeseburger เหมือนกันนะคะ
มันแพง ให้พ่อกับน้องกินก็พอแล้ว ซื้อแค่2 ชิ้นก็พอ ของหนูน่ะ พ่อเตรียมไว้ให้แล้วบิ๊กเบอร์เกอร์เหมือนกัน เอาไปกินซะ
แต่มันคนละอย่างกันเลยนะคะพ่อ อันนี้ขนม รสชาติคนละอย่างไม่เห็นเหมือนกันเลย
เงียบปากของหนูซะ นี่หนูกล้าเถียงพ่อเหรอ เป็นพี่ต้องรู้จักเสียสละบ้างดี เอาเบอร์เกอร์ได้แล้ว หนูกินอันนี้ไปนะ เดี๋ยวพ่อไปเอาเบอร์เกอร์ก่อน มาแล้วลูก นะในที่สุดก็มาแล้วลูก double cheeseburger
สรุปแล้วหนูกินนี่ใช่ไหมคะพ่อ
ยังต้องให้ถามอีกเหรอ ก็กินไปสิ กินเลยลูกนะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อืม อร่อยอร่อย
อืม
อ้าวปิ่นมุกทำไมหนูไม่เล่นกับพ่อเหรอลูก
ก็พ่อไม่ให้หนูเล่นไงคะ
แล้วเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างไปกินแมคโดนัลล์อร่อยไหม
คือหนูไปอยู่ค่ะ แต่พ่อไม่ให้หนูกิน
เอ้าคุณทำไมคุณไม่ให้ลูกกินแมคโดนัลล์ด้วยรู้ทั้งรู้ว่าลูกอยากกินเบอร์เกอร์
เอ้า ปิ่นมุกไปบอกแม่อย่างนั้นได้ยังไงลูก ก็หนูได้กินอยู่ไง เยลลี่บิ๊กเบอร์เกอร์น่ะ
แต่มันคนละอย่างกันเลยนะคะคุณพ่อ บิ๊กเบอร์เกอร์น่ะ มันเป็นเยลลี่ไม่ใช่หรอ
ฉันก็ให้เงินคุณไปพอที่จะซื้อเบอร์เกอร์ครบ3 คนเลยนะแล้วทำไมคุณไม่ซื้อให้ปิ่นมุกบ้างคุณไม่สงสารลูกหรอไหนบอกว่าจะรักลูกให้เท่าๆกันไงคุณ ปิ่นมุกเขาไม่ใช่ลูกคุณหรอทำไมคุณไม่ซื้อให้ปิ่นมุกด้วย
ผมขอโทษนะคุณ ที่ผมชอบทำตัวแบบนี้อีกแล้วอ่ะผมชอบทำเป็นเหมือนว่าผมรักลูกไม่เท่ากันแต่ว่าผมน่ะ รักลูกเท่าๆกันเลยนะคุณ ปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูก ยกโทษให้พ่อได้ไหม ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
ได้ค่ะ ค่ะ
สัญญากับพ่อได้ไหม ว่าหนูจะเชื่อพ่อ
ค่ะ แต่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ผมขอโทษนะคุณที่ทำให้คุณเป็นห่วงปิ่นมุก พ่อจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะลูก ยกโทษให้พ่อนะลูกนะ พ่อซื้อมาให้แล้วนะของขวัญวันเกิดนะ นี่เลย ดาบพิฆาตอสูรยังไงล่ะลูก
ว้าว นั่นดาบของเซนิสึใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วจ้ะลูกเฮ้ย ให้น้องเขาดิ น้องชอบเซนิสึน่ะเอาของหนูเอาแค่นี้ก็พอปิ่นมุก
มาดิปิ่นมุกมาดิ คิดว่าดาบแค่นี้จะสู้ได้เหรอ
ยา เฮ้ย ยา เฮ้ยเฮ้ยต้องตายวันนี้แหละปิ่นมุก เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย พ่อพี่ปิ่นแกล้งหนูอะ ฮะ
ทำไมเป็นคนไม่ดีแบบนี้
พ่อ เธอคิดว่าพ่อจะซื้อดาบพิฆาตอสูรมาให้เราหรือเปล่าอ่ะ ต้องได้อยู่แล้วสิ ก็เพราะว่าเราน่ะ ขอพ่อตั้งหลายเดือนแล้ว อีกอย่างเดือนนี้ต้องได้แน่ และอีกอย่างวันนี้เป็นวันเกิดของพวกเรานะ ต้องได้ดาบพิฆาตอสูรแบบของเล่นแน่นอน
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิ
พ่อมาแล้วลูกๆวันนี้วันเกิดใครนะ
อ่ะคุณพ่อ
อ๋อคุณพ่ออะไรอยู่ข้างหลังล่ะคะ
อ้าว ก็ของขวัญวันเกิดหนูไง ใครนะที่ขอไว้เดือนที่แล้วพ่อซื้อมาให้แล้วนะของขวัญวันเกิดนะ นี่เลย ดาบพิฆาตอสูรยังไงล่ะลูก
ว้าว นั่นดาบของเซนิสึใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วจ้ะลูกเฮ้ย ให้น้องเขาดิ น้องชอบเซนิสึน่ะเอาของหนูเอาแค่นี้ก็พอปิ่นมุก
แต่พ่อ นี่มันแค่20 บาทเองนะ อีกอย่างมันไม่ใช่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรด้วย
ไม่ต้องพูด ของหนูน่ะมันก็ดาบเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฮะ ของน้องเขาน่ะ800ของหนู20 บาท เป็นพี่น่ะต้องหัดเสียสละเข้าใจไหม เล่นดาบพิฆาตอสูรไปนะลูกนะ
ค่ะ
เอาได้เวลาแล้วนะลูกที่หนูสองคนจะได้ ประชันฝีมือ ต่อสู้โดยการใช้ดาบยังไงล่ะ
พ่อคะ ดาบของหนูน่ะ มันสั้นนิดเดียวนะคะ อีกอย่างเป็นดาบพลาสติกของน้องเป็นดาบไม้ หนูจะสู้ได้เหรอคะ
ฟังนะทหาร จิตวิญญาณของบูชิโดน่ะ ต่อให้ถือแค่เศษไม้ ก็สามารถฟันคนขาดเป็นสองท่อนได้ ดาบพลาสติกน่ะ ก็สามารถสู้กับดาบไม้ได้ เข้าใจไหมหือ สู้กันเลยลูก
ค่ะ มาดิปิ่นมุกมาดิคิดว่าดาบแค่นี้จะสู้ได้เหรอ ยา เฮ้ย ยา เฮ้ยเฮ้ยต้องตายวันนี้แหละปิ่นมุก เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย พ่อพี่ปิ่นแกล้งหนูอ่ะ ฮะ พ่อ
เล่นดาบไม้กัน แล้วฟันมือกันอย่างนี้เหรอ ปิ่นมุก นี่หนู แกล้งน้องจริงๆอย่างนั้นเหรอ
หนูไม่ได้แกล้งนะคะพ่อ
ฮะทำไมเป็นคนไม่ดีแบบนี้ เลือดออก ปิ่นมุก ทายาหมองเอาก็แล้วกันนะลูกนะเฮ้ยใบหยก
เดี๋ยว
เฮ้ย ใบหยกนิ้วชี้เป็นอะไรไหมลูกต้องไปหาหมอแล้วนะเนี่ย
หนูเจ็บนิ้วมากเลยอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะลูก เฮ้ย เล่นไม่รู้ความเลยไม่รู้จักเรื่องเลย
แต่ดาบหนูเป็นดาบพลาสติกนะพ่อ อีกอย่างหนูไม่ได้เล่นกับน้องแรงเลยอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะคุณ
เฮ้ย ก็ปิ่นมุกกันสิคุณ แกล้งน้องอ่ะผมซื้อของขวัญวันเกิดเป็นดาบพิฆาตอสูร และเขาอ่ะฟันนิ้วน้องจนเลือดออกอ่ะคุณ
ไหนเอาแผลมาดูซิ
นี่ค่ะ
หู ของปิ่นมุกยังแผลใหญ่กว่าอีกอ่ะ
แม่คะเชื่อหนูเถอะว่าหนูน่ะไม่ได้ทำให้น้องบาดเจ็บเลยเพราะดาบของหนูน่ะมันเป็นดาบพลาสติก
เฮ้ยอย่าไปเชื่อนะไม่ว่าจะเป็นดาบไม้หรือว่าดาบพลาสติกเนี่ยถ้าตั้งใจจะฟันคนน่ะ มันก็บาดเจ็บก็ได้ทั้งนั้นแหละ
คุณอย่ามาแก้ตัวแทนลูกเลยฉันรู้ว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันขนาดดาบคุณยังซื้อให้คนละราคาเลยแล้วไหนหรอความเท่าเทียมที่คุณบอกว่ารักลูกเท่ากันน่ะ ขนาดปิ่นมุกเจ็บขนาดนี้คุณยังไม่สนใจเขาเลย พอได้แล้วนะคุณกับพฤติกรรมที่รักลูกไม่เท่ากันน่ะคุณไม่ได้มีลูกคนเดียวนะรักเขาให้เท่าเทียมกันหน่อยสิคุณทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ ปิ่นมุกลูกเสียใจไหมที่มีพ่อแบบนี้
เสียใจค่ะบางคืนหนูก็แอบไปร้องไห้แต่หนูก็โทษอะไรพ่อไม่ได้หรอกค่ะ เพราะหนูรักพ่อหนูถึงโกรธพ่อไม่ลงหรอกค่ะ
ขอบคุณนะลูก ที่ไม่โกรธพ่อ แต่ต่อจากนี้ พ่อจะไม่เป็นพ่อแบบนี้อีกแล้ว ผมขอโทษนะคุณ ที่ผมทำเป็นเหมือนไม่รักลูก หรือรักลูกไม่เท่ากันน่ะผมผิดไปแล้วจริงๆ ผมนี่เป็นพ่อที่แย่มากเลย ยกโทษให้พ่อนะลูกนะ
หนูยกโทษให้พ่อนะคะ
พ่อสัญญา พ่อจะรักลูกให้เท่ากัน
ดีแล้วล่ะคุณ